เราปิดไมค์มันนะ
<laughs> คอปเตอร์นายใจเย็นๆเล่นไปก่อน เราเช็คก่อนว่าเขาเป็นยังไงบ้างเราเขาเลเวล83เขาใช้รูปอนิเมะเขาอยู่ rank Copper 1เราไม่มี rank เรากากกว่าเขาอีกเรากากกว่าเขา
Copper หนึ่ง
เราไม่มี rank
เรากากกว่าเจมเราอันแรง
เออเรา unrank
มันโหดมันต้องแบกเราแล้ว
เออ ใช่แล้วแบกเลยพ่อหนุ่มไมโอตาคุ
Drone has located a bomb.
เพราะหนุ่มโมตะ
พ่อหนุ่มโอตะ
คุณหมิ่นโอตาคุณ
<laughs> คอฟฟี่โหลดเรนโบว์มาเร็วเกมมันวางเป้าง่ายๆโง่ๆแล้ว
เล่นซื้อให้กูดิ มึงซื้อให้กูดิ
มันเกมมัน100 เดียว
มึงก็ซื้อให้กูดิไม่มีตังค์ไง
ตอนเราซื้อมา99 บาทเองครับ
เออเกมมัน100 เดียวคอฟฟี่ไม่เหมือนมอนทัน1,500
5 seconds to go.
อ่ะ
ถ้าซื้อมานี่เดี๋ยวพายิงไก่ทั้งอันเลย
Proceed to bomb's location and defuse it.
เดี๋ยวเราดูเราให้เขานำ เอ้ยเขายิงกล้องเขายิงกล้อง
ไม่เอา
คอฟฟี่จะเล่นไหมล่ะมาเล่นในดีเราก็เดี๋ยวเราไปเล่นดู
รอ Valorant เนี่ยถ้าจะเล่นจริง
รออะไรนะ
Valorant
คืออะไรอ่ะ
ไอเกมยิงปืนของลิโตะ
โอ้โห
เอาวอลเลียนของไอ้นี่บ้างของไอ้
อย่าเล่นเลย
Valorant เนี่ย Valorant เนี่ย
มันวางเป้าเหมือนเคาน์เตอร์อ่ะไอ้คอฟฟี่เล่นโคตรยากเลย
แล้วไอ้นี่มันเหมือนเคาน์เตอร์ไงวะ
มันวางเป้าเหมือนเคาน์เตอร์เลยอ่ะเล่นได้เหรอ
อะไรนะ
มันวางเป้าเหมือนเคาน์เตอร์เลย
เล่นเล่นไปเถอะไอ้สัตว์มันเวลหนึ่งกันหมดแหละไอ้เหี้ย
ไม่ชอบอ่ะ
โอ้ยกูมาชนะแดกแล้วไปหลับดีกว่า
มีได้ทุกคน
ยังไงเนี่ยยังไงเนี่ย พักก่อนพี่อยากให้น้องพักผ่อน แตก เดี๋ยวมิล่ากับเอ็กโค defuse อยู่ใครอ่ะอ๋อ เราโดดเข้าไปเลยแล้วกัน
กูตายเพราะมึง
หึ
แบ็คเบีย
Cover the defuser.
เอ้ยแบ็คบี
One friendly operator remaining.
What the fuck มึงอยู่หลัง
OpFor
กูบอกแล้วเนี่ย
กูทำที่อะไรเนี่ย
eliminated all friendlies.
ทำไมมึงไม่ cover กู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยมึงไม่ cover กูวะไอ้แบ็คบี
เดี๋ยวเรา
สึกมาอยู่หลังกูอีก
ไม่เดี๋ยวคือเราไปอยู่หลัง
มึงนี่มัน โง่จริง
คือเดี๋ยวคอปเตอร์ฟังเราก่อนนะ
แบ็คเบียร์แม่งโคตร stupid เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือเราไปอยู่ก่อนมันไม่ใช่เหรอเออ
เออมัน นานเดินมาอยู่วางนะ
เดี๋ยวคือเราเข้าไปอยู่ก่อนมันเว้ยแล้วมันเดินมาหาเราเองนะแล้วเราออกไม่ได้นะเว้ย เดี๋ยวมันมากันสาม
ดูหลังกูหาพ่อมึงโง่ไอ้ฝ่าเลย
เออกูโง่เฉยเลย
นั่นน่ะ
กูโง่เฉยเลย
รับเสียงมันนะ
เดี๋ยวดิ คือไอ้พวกนี้มันอะไรของมันวะเนี่ยเราไม่เข้าใจอ่ะ คือมันเดินปิดเราอะเราจะออกยังไงอะเคาน์เตอร์
เราเห็นแล้วมันมายืน
คือเรา
มันทำอย่างนั้นจริงเหรอ
มึง
คือ
We need to locate a bomb.
คือเรามายืนอยู่มุมของเราแล้วเว้ยเข้าใจไหมนายดูเราอยู่ปะ
ไม่คือนายเราอยู่มุมของนายแล้วมันก็ เดินมาหน้านายแล้ววาง
มันเออแล้วมัน
ทำไมตอนออกมามึงไม่เอาสมองออกมาดูอ่ะ
จะเจ้า อย่างชอบ ขอให้มึงมาเห็นคลิปกูทีเถอะ ใครโหวต
แบนกูดิแบนกูดิพวกมึงแบนกูดิไอ้พวกโง่ไม่มีกูพวกมึงก็แพ้ไอ้พวกควาย
ขนาดนั้นเลยนะ
Your drone has found a bomb.
แบกตัวเองยังไม่รอดไอ้สัตว์
10 seconds to go.
โอ้ยโอ้ย
Insertion in 5 seconds. You found a bomb. Make your way to its location and defuse it.
ยังไงเนี่ยเคาน์เตอร์เอาไงดี
ทำไมอ่ะ
คือเราไม่ได้ยิงมันด้วยนะเว้ยมันยิงเราไม่ได้ติดแดงด้วยไอ้ห่า
มันจะยิงนายเหรอ
ยังไงดีเนี่ย ไปไม่ถูกเลยกูอยู่ๆกลายเป็นคนโง่เฉยเลย <laughs> ทำไมไม่ cover กูอะนะเคาน์เตอร์
เออทำไมไม่ cover วะไอ้เจมส์
เออทำไมไม่ cover ทำไมไม่ cover วะไอ้โง่เอ้ยกูนี่มันไม่เกิดมาพร้อมกับสมองจริงเลย
มันพูดอย่างนี้เลยเหรอ
เออมึงตอนมึงเกิดมาทำไมมึงไม่เอาสมองมาด้วยเออ เดี๋ยวกูอยู่ของกูดีๆแล้วไม่ใช่เหรอวะมึงเดินไหมมึงเดินมาบังกูเองนะ เออ แบบนี้ก็มีนะเว้ย
แต่
นี่ไงมี stair ด้วยครับเตอร์เป็นไง แน่แจ็คเดฟออกจากเกมไม่เด็ดจังหวะนี้
มันตายเหรอ
ไม่รู้มันเป็น กล้องมันอยู่ตรงไหนนะ
เอาเรื่อง เอาเรื่อง
โอ้ย แย่แล้วแอะ ยังไงดียังไงดีกลัวเธอลำบากจังเลย คอปเตอร์เอ้ย เราบอกแล้วนะเรานั่งเล่นท่าที่เราไม่ถนัดเลยเนี่ยเพราะเราปวดท้องอยู่ แล้วเรามาเจออะไรแบบนี้ด้วยแบบโอ้โห ไอ้พวกนี้มันมาด้วยกัน3คนหรือเปล่าไม่รู้นะอาจจะมาด้วยกันแค่2คนน่ะ อาจจะมากับไอ้โบบาเพชรกับไอ้นั่นนะมาด้วยกันแล้วก็ไอ้ไดโตะน่าจะเป็นผู้โชคดีคนหนึ่ง
<laughs>
แล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่ใช่โบบาเพชรใช่ป่ะไอคนที่
Op 4 last operator standing.
โหวตเตะมันก็น่าจะเป็นไอเนี่ยแหละไอไดโตะนะ นี่โดนไปเลย ไม่ยิงโดนมันทิ้งแหละ
Seconds. 10 seconds remaining. Defuser is active, protected at all costs.
ยังไงครับ จะกู้หนึ่งแต้มกลับมาได้หรือเปล่า มันอยู่ข้างบนไม่ใช่เหรอฟังจากเสียงอ่ะนั่นน่ะซ้ายมือมึงนะเมื่อกี้เนี่ยเล็กชันน่ะเอาทีนี้พลิกไปซ้ายแบ็คเบียน คอปเตอร์นายเห็นปะ
เออ
มันกู้แล้ว เอา
เอากระสุนหมดอีก
เรียบร้อยเราว่าจบแล้วล่ะ Free point free point เอ้ยเอ้ย
Op 4 eliminated. Friendly mission successful.
<laughs> เอาเรื่อง
ยิงติดคานไม้เลยนะ <laughs> และไอ้คนนั้นมันออกไปแล้วด้วยนะไอ้แจ็คอะไรด็อปปิ้นอะไรนะ
เออยังไม่ทัน report มัน
<laughs> โยไอ้คนไหนวะที่มันมาอยู่หน้าเราอะ
ก็ไอ้นั่นไง
คนไหนไอ้โบปาเพชรเนี่ยวะ
เออ
ไอ้ห่า เราอยู่เดี๋ยวเนี่ยเราอัดวิดีโอไว้นะเดี๋ยวเราจะย้อนกลับไปดูไว้ว่าเราอยู่ตรงนั้นก่อนมันด้วย <laughs> เราเล่นตัวอะไรเดี๋ยวชั้นไหนชั้น2เนี่ยเราเล่นตัวโปรดเราดีกว่าขับขั้นขับขั้นขับขั้น อันโนนาวีว่ะ จัดไปหลำๆ แบกตัวเองก็ไม่ได้ กูตายเพราะมึงมันตายเพราะใครวะ <laughs> โอ้โห รู้สึก location นี้ไม่น่าเล่นขับขัน
เฮ้ยมันได้โดนทวิตด้วยไอ้เจมส์
เฮ้ยมันเอาเรื่องว่ะ
10 seconds remaining.
ทำดีทำดี
5 seconds and counting.
Good job good job.
You must protect your bombs from being defused by OpFor.
เรานอนในที่ประจำที่เก่าเจ้าเดิม
ให้มาเจอ
ขอให้เธออย่าลืม
ตุ้ม คนจะวาง booby trap เสร็จแล้วนะ
โดนขึ้นมาจากข้างล่าง
เราจะไปอยู่ตรงไหนดีวะเนี่ย
เฮ้ยไอ้เจมันมีคนมานอนกับเราด้วย
เราดูทางนี้อ่ะ โอ้ย 3-4 ตัวอยู่กับเรา
ไอ้เจมส์ดูเราเจมส์ดูเรา
เราเก็บฟิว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 
ไอ้เจมส์ดูเรา
ไหน เยี่ยม มันมีเดี๋ยวนะถ้าเราดูไม่ผิดมันมีแอชมีไลออนหรอมั้ง แอชไลออนทวิตเอียน่า เดี๋ยวนะ แอชทวิต ฟิว แล้วก็เอียน่า อีกตัวหนึ่งอะไรไม่รู้ผู้โชคดี ตัวหนึ่งอะไรไม่รู้ เราดูมันดีกว่าไอ้โปปาเพชรตุ้มไปเดี๋ยวตุ้มไปหนึ่งตุ้ม เราระเบิดเราไปแล้วหนึ่งที ตุ้มไปอีกหนึ่งที ได้ซิปไปเจมหลอมหลอม มันอยู่แถวนายเลยโบปาเพชรมันอยู่เหนือหัวนายเนี่ยมันเล่นโทรศัพท์อยู่เนี่ย นี่ยังไงยังไง
Op 4, last operator standing.
เดี๋ยว
เอ้า มันหันกลับมายิง
เฮ้ยเฮ้ย
Friendly victorious.
โบบาเพชร
Hostiles eliminated.
เฮ้ยยังไงยังไง match point match point ไปหลอมหลอมคอปเตอร์ เมื่อกี้นี้โดนระเบิดเรากันอิ่มเลย
เรา <laughs> เราวางแถบแล้วเราก็ไปนอนติ๋มอยู่ในซิงค์
Kitchen กับ Trophy Room อ่ะ
ในซิงค์อาบ น้ำ
ถ้ามันมี Twitch อีกนี่ก็จะเล่นยากเลยเนี่ย Booby Trap แล้ว เล่นอะไรวะ ห้องนี้เหรอห้องนั้นก็เล่น Frost ได้ฮะเราเล่นเลชั่นไป ที่เก่าเจ้าเดิม ไม่ต่อ
Secure the bombs.
Take the bomb.
อะไรวะมันยิงอะไรเนี่ย
Camera feed up and running.
เจ๋
10 seconds. 5 seconds and counting. Increased surveillance on bombs. Op 4 has a defuser.
บอมนี่แบบไม่มีจุดไหนปลอดภัยสักจุดอะบอกเลย ยังไงเนี่ยยังไงเนี่ย
Op 4 has located a bomb. You know what to do.
นี่เขาเก็บไปอีกหนึ่งศพ
มีสไนด์ด้วยว่ะ
Enemy drone is coming in for a scan.
ยังไงวะน่ะ เฮ้ยเราจะไม่ได้ทำอะไรเลย
ฮัลโหล
ได้ยินแล้ว
ฮัลโหลดีกินอะไรมายังเนี่ย
กินแล้วแต่ตอนก่อนไปนอนโอ้
เจด้าเราอัดคลิปเราอัดวิดีโอของไอ้เรนโบว์ไว้เดี๋ยวเราเปิดให้ดู <laughs> บอกเลยว่าสุดจัดสุดจัด
อุ้ย สองตัวข้างบน
One friendly remaining.
ชิปพอยแล้วคอปเตอร์
ทำไมอ่ะ
เหลือเราคนเดียว เฮ้ย
Mission failed.
อะไรอ่ะ
All friendlies were eliminated.
อู้ ฮะ ไอ้นั่นมันยิงไว้อ่ะไอ้อะไรนะไอ้วิจิวอ่ะ
ไม่เป็นไรเจวันนี้เรายิงใครไม่ได้เลยอย่าไปเครียด
รูนั้น ไอ้วิจิวมันยิงเอาไว้ไม่ใช่เหรอ มันยิงจ่อไว้ทำอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวโห เล่นงี้เหรอ
เพราะว่าฟอสเนี่ยเป็นโนหนึ่ง
เราว่าเราเล่น Castle ดีกว่าถ้าเป็นอย่างนี้ Castle ไป Castle ดีกว่า
Castle เดี๋ยวนี้มันปรับให้ปืนพกเป็นลูกซองอ่ะนายอย่าลืมเปลี่ยนนะ
เฮ้ยใช่เหรอ
เออ
ไม่รู้เลยนะเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยน
เออเราก็เพิ่งรู้เราเลยเล่นรัวๆเลยตอนเนี้ย
เฮ้ยเจ๋งเจ๋ง
Secure the area. Keep the bombs protected.
มันเจ๋งดิมันตัวโนหนึ่ง
เร็ววาคิลี่รีบโยนกล้องออกไปวาคิลี่ไม่โยนกูก็ปิดละ ถ้ามันอยากปิดเดี๋ยวมันคงมาปิดเองอะ ไม่ใช่ว่าเดี๋ยวมันจะระเบิดตรงนั้นเหรอคอปเตอร์ แล้วกับดักมันจะโดนไปด้วย
ช่างมัน
10 seconds. 5 seconds to insertion. Keep an eye out for Op 4 attempting to defuse your bombs.
เราจะปิดตรงนี้มัน
ไอ้เจมส์อย่าปิดเพื่อเราจะออก
อ้าว
ปิดตรงอื่นปิดตรงอื่น
Op 4 located a bomb. Protect it.
ยังไงครับ มันสปอตเราอะ ตรงเนี้ยแน่นอน เครื่องแฟดเข้ามานี่จบเลยเนี่ย นี่ไงพูดปุ๊บเครื่องปั๊บ เฮ้ยใจตกเฮ้ยอ้าว เรียบร้อยเลย
อุ้ย
ยิงตีนจนล้มครับผม
โอ้ดิทะลุหน้าต่าง
นี่ไงตาย
เจมส์ข้างนอกนี่ ไอ้ตรงนั้นทนายเจมส์อย่า ไปยิง
Don't go, don't go Castle.
สุติ่มไว้ติ่มไว้มันเข้ามาทำอะไรเราไม่ได้
Yes. โอ้ยเหี้ย
One friendly remaining.
ทนายอยู่ใต้ดินไอ้เจมส์ ขวาขวา
Op 4, last operator standing.
มาแล้ว
วู
เอาเรื่อง
Nice bro,
้
Eliminated. Mission successful.
nice,
วู้
nice.
มนุษย์งูมนุษย์งู
You pro player. You pro. You pro.
มันเป็นอะไรของมันเนี่ย
You can't go to play pro league.
จี
You can go to play pro ใช่เราไม่อยากเล่นโปรอยู่แล้วเว้ยเพราะว่าเราเล่นแค่นี้แหละสนุกแล้ว
โปรอะไรวะใครพิมพ์อะไรวะ
ไม่รู้ มันบอกไง you pro player you can go to play pro player ไม่เป็นไรเราไม่อยากเล่นเป็น pro player อยู่แล้ว
เธอเล่นไว้จบแล้ว
report แม่งเลยพูดมากเฮ้ย
เอาไปมันมา
report จะไม่ใช่ send quest request มัน report ไม่ได้
report ไอ้เฟสนั่นน่ะ report ไอ้เฟสที่มันด่านายอ่ะ
<laughs> ไม่ได้อะ report ไม่ได้
<laughs> อยู่เฉยๆก็โดนด่าไอ้เจมส์
ช่างมันเถอะ report ไม่ได้
นายต้องเป็นคนกดออกว่ะเรากดออกไม่ได้อะ
โอเคโอเค